สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับแล้วก็ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับเปาเคมีเกษตรนะพี่น้อง วันนี้พาเพื่อนๆมาดูรถใหม่แกะกล่องนะครับ คูต้าครับ DC เจ็ดสิบ จี Pro นะครับ คันนี้เป็น คูต้าบุรีรัมย์นะครับ รถใหม่ๆนะพี่น้อง ใหม่ อันนี้ก็จะสเต็ปจวดนะครับอู่ช่างเทคนะครับ ยกฝาตัดฟันเกลียวดันทศเตอร์ครับ นี่ก็ ตัดตูดไป นิดหนึ่งนะครับ ทรงเดิมนะพี่น้อง DC เจ็ดสิบ จี Pro ครับคันนี้ อยู่ที่ หนองคูบอนนะครับ อำเภอ จตุรพักตรพิมานนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่น้องนะ คูต้าบุรีรัมย์ครับ ใหม่ครับเนี่ย เบาะยังไม่แกะนะพี่น้องนะ เดี๋ยวพามาดู ช่างเทคนะครับ กำลัง ต่อเกลียวดันนะพี่น้อง
ยุงกะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกช่องทางครับผม
ต่อเสร็จยังช่าง
ฮะ
ต่อเสร็จยัง
มันลื่น
ฟันเลย ก็รถใหม่นะพี่น้องนะ ต่อใบเกลียวครับ แล้วก็มี โพสเตอร์ล้อโน้มนะพี่น้อง สเต็ปนี้อยู่เป็นอมตะนะครับ ใช้งานมานานปีนะครับสเต็ปนี้ สเต็ปจวดนะพี่น้อง กับสเต็ปจวดโดยช่างเทคนะครับ อันนี้นะครับเป็นรถ ผู้จัดการโตนะพี่น้องนะ เสียโต น่าจะ วนไป
ดู มันกระด้อมเลย
เอ้ยยอมตู้เมียนาทำไว้สิ
สลิมเจีย
คิ้วเดิมเราออกนะพี่น้องนะ นี่ใส่เป็น คิ้วสแตนเลสนะ <laughs> คิ้วเลสนะครับ
โอ้ช็อตช็อต
เนี่ยโทรศัพท์เป็นมูลโคยยอนไทย
อืม
ตอนเชื่อมเนี่ย โคยเลนโคยเลน
นี่กล้องเสียเลย อันนี้ช่วยจ้ะ
โคยใช่เนาะ ไทยอยู่
เอ๊ะ เดาที่สลิน
คิ้วเดิมเราออกนะพี่น้องนะ ก็ใช้เป็น คิ้วเลส ตัวรถก็จะใหม่ๆนะพี่น้องนะ ใหม่คลิกใหม่คลิกครับ สียังไม่ถลอกนะครับ ใหม่ๆเลยครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับจัดสเต็ปจวดนะครับ อู่ช่างเทคนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ กับสเต็ปจวดยกฝาตัดฟันครับเกลียวดันทศเตอร์นะพี่น้อง ฝากเพื่อนๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า เก้า หก สาม สาม ห้า นะครับ หรือว่าติดต่อไปทาง Facebook นะครับวุฒิชัยผินสูตร หรือว่าเข้าไปดูในเพจนะครับอู่ช่างเทคแทรคเตอร์นะครับ เพจใหม่นะครับนะ ฝากเพื่อนๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสำหรับคลิปนี้ครับลากันแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ